ด้อมส้มเอาจริงผุดกระแสแบนร้านติดรูปในหลวงหยุดเข้าร้านสะดวกซื้อ เหล่าบรรดากองเชียร์ของพรรคก้าวไกลแล้วก็เหล่าด้อมส้มนะก็ได้ผุดกระแสแบนเอาคืนฝ่ายตรงข้ามนะหลังจากที่ศาลเนี่ยตัดสินคำพิพากษาของไอซ์รัชนกนะคะด้วยการแบนสิ่งต่างๆเช่นหยุดเข้าร้านสะดวกซื้อแบนร้านอาหารที่ติดรูปสถาบันอะไรแบบนี้นะคะโดยเขาเนี่ยบอกว่าทุกคนโกรธไหมครับถ้าโกรธเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ทำยังไงในการเอาคืนพวกมันแบบไม่มีใครเดือดร้อนหรือว่าต้องติดคุกสามารถทำได้ทุกคน ต่อมานะทางด้านของคุณสิทธาธิวารีนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าอย่าให้น้ำแข็งก้อนเดียวกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทุกข้อขัดแย้งมีทางออกเสมอหากทุกฝ่ายพูดคุยรับฟังปัญหากันแล้วก็เจ้าของโพสต์ดังกล่าวนะก็ตอบกันว่าไม่ทันแล้วครับมันสายไปแล้วผมตัดสินใจว่าจะรวมมวลชนให้ได้มากที่สุดพังเศรษฐกิจประเทศมันซะเลยจะได้เจ็บได้จนกันไปพร้อมๆกัน สืบเนื่องจากศาลอาญานะมีคำพิพากษาลงโทษนางสาวรักชนกศรีนอกสสกรุงเทพพรรคก้าวไกลนะในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เป็นเวลา 6 ปีจากการทวิตเตอร์และก็รีทวิตข้อความที่มีเนื้อหาที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์รวม 2 ข้อความนะซึ่งข้อความละ 3 ปีนั่นเองนะซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยนางสาวรัชนกให้การปฏิเสธและต้องการสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์นะคะจึงขอยื่นประกันตัวโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะก็ได้ใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวนางสาวรัชนกนะคะอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาของศาลนะคะตอนนั้นแล้วก็ต่อมาค่ะศาลอาญาก็ได้พิจารณาให้ประกันตัวนางสาวรักชนกศรีนอกในวงเงิน 500,000 บาทจำเลยวางหลักทรัพย์เป็นเงินสดพร้อมใช้ตำแหน่งทางการเมืองของหัวหน้าพรรคเป็นหลักประกันนะคะนอกจากนี้ศาลได้กำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยกระทำการหรือร่วมกิจกรรมลักษณะเดียวกันกับข้อหาตามคำฟ้องและหรือมีพฤติการใดๆในลักษณะและข้อหาเดียวกันนะคะล่าสุดค่ะหลังได้รับการประกันตัวนะนางสาวรักชนกเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะโดยบอกว่าไอซ์ได้ประกันตัวเรียบร้อยออกจากศาลแล้วกำลังไปประชุมสภาทำงานต่อทันทีไอซ์ขอเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ต้องหาคดี 112 ทุกคนได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวออกมาสู้คดีตามที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมามันมีค่ากับพวกเรามากจริงๆนะคะหลังจากที่สสไอซ์นะได้รับการประกันตัวแล้วนั้นเนี่ยในโลกออนไลน์นะก็ได้มีการพูดถึงเป็นจำนวนมากเลยนะจนเกิดแฮชแท็กเรื่องฉาวสาวบางบอนนะมีการขุดโพสต์เก่าของสสไอซ์นะที่เคยมีการโพสต์ที่อาจจะเข้าข่ายหมิ่นสถาบันมาอีกมากมายเลยนะคะแล้วก็เรียกว่าต้องต่อสู้กันอีกยาวๆเลยนะถ้าหากมีคนไปร้องเพิ่มอีกนะก็ถือว่าเจอศึกหนักเลยทีเดียว นอกจากนี้ค่ะเหล่าบรรดาด้อมส้มนะคะก็ได้ผุดกระแสเอาคืนฝ่ายตรงข้ามด้วยการแบนสิ่งต่างๆเช่นหยุดเข้าร้านสะดวกซื้อถอนเงินออกจากธนาคารทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะโดยเขาบอกว่าทุกคนโกรธไหมครับถ้าโกรธเนี่ยผมจะแนะนำให้ว่าทำยังไงในการเอาคืนพวกมันแบบไม่มีใครเดือดร้อนหรือต้องติดคุกสามารถทำได้ทุกคนด้วยใต้เมนชั่นนี้ #ไอรักชนกนะคะโดยมีรายละเอียดนะคะระบุว่าเริ่มเลยนะเอาเบาๆก่อนหยุดเข้าร้านสะดวกซื้อทุกแบรนด์1เดือนถ้าจำเป็นต้องซื้อเนี่ยก็แค่ของที่มันไม่มีขายที่ไหน ซึ่งก็มีแนวร่วมนะคะเข้ามาตอบว่าหยุดใช้เงินครับมีเท่าไหร่เก็บหมดใช้แค่ซื้อข้าวกินของจำเป็นพอใช้ให้น้อยที่สุดและเขายังบอกว่าถ้ามันทำเงินดิจิตอลมาจริงๆเนี่ยไม่ว่าด้วยวิธีไหนไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องไปรับไม่ต้องซื้อไม่กินมันก็จะไม่เกิดพายุหมุนเศรษฐกิจตามที่มันต้องการยกเว้นคนที่สำคัญจริงๆจำเป็นจริงๆเดือดร้อนใช้ได้ใช้ไปเถอะแต่อย่ารวมตัวใช้เงินดิจิตอลของมันทั้งประเทศอยู่ได้ก็อยู่ไปและเขาบอกว่าถอนเงินถอนการลงทุนทุกประเภทในธุรกิจธนาคารของไอ้พวกเทวดาไปลงทุนกับธนาคารอื่นแทนซื้อทองเก็บดีกว่าแล้วเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญมากพวกตุลาการบ้านที่มันพักอาศัยของมันเนี่ยหรูหราหมาเห่ามากมีทุกจังหวัดทุกพื้นที่ไปถ่ายรูปเอามาโพสต์เอามาแชร์ให้ข้าราชการคนอื่นเนี่ยเห็นว่ามันเอาเปรียบข้าราชการอื่นแค่ไหนใครมีกล้องโปรเนี่ยใช้กล้องโปรซูมเลยจากระยะไกลเข้าไปถ่ายที่บ้านมันนะคะอันนี้แบบถือว่าไม่ดีนะอันนี้เขาบอกว่าเจอครอบครัวหน้าเหลี่ยมที่ไหนเนี่ยให้ทำเหมือนกันหันหน้าหนีเดินหนีออกห่างบ้านมันธุรกิจตึกคอนโดของพวกมันเนี่ยไม่ต้องไปเหยียบถ้ามันทักมาเนี่ยก็ให้ยิ้มหันหน้าหนีเดินหนีไปนะดูดิมันจะทนได้ให้มันรู้ไปอันนี้ตลกนะคะอันนี้ขำมาก แบบได้เหรออะไรเงี้ยต่อมานะคะมีด้อมส้มมาบางคนนะคะเข้ามาแสดงความเห็นบอกว่าดิฉันเนี่ยจะไปยื่นจดหมายที่สถานทูตเรื่องอาชญากรรมตุลาการผู้พิพากษาไทยรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐไทยค่ะซึ่งเขาก็ตอบว่าดีครับต้องแพร่กระจายข่าวเรื่องนี้ไปทุกช่องทางทุกประเทศทุกสื่อทั่วโลกแปลไปเลยหลายๆภาษาเลยครับนะคะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าย้ายค่ายมือถือออกจากเจ้าสัวนายทุนทั้งสองเจ้ารายละ1ล้านเลขหมาย ถ้าตรงนี้ทำได้เนี่ยทุกคนจะเห็นผลไวมากๆไม่ต้องไปซื้อมือถือแล้วก็บริการในช็อปของพวกมันด้วยไม่ต้องเดินไปเฉียดเลยค่ายพวกมันเนี่ยโฆษณาที่ไหนขายอะไรก็เดินหนีให้หมดแล้วเขาบอกว่าวันเกิดเนี่ยก็ทำเป็นเฉยๆไม่พูดไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ไลค์ไม่ทำอะไรเลยให้มันไม่มียอด engagement คนก็จะมองไม่เห็นเองแล้วก็ไม่ต้องมีลูกให้พวกมันให้ประชากรเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆแบบนี้หยุดเข้าห้างค้าส่งค้าปลีกทั่วประเทศ1เดือนไม่ว่าห้างไหนเนี่ยก็จะไม่เข้าแรงมากและสุดท้ายนะเขาบอกว่าหยุดเที่ยวปีใหม่ครับหรือหยุดใช้เงินอย่างที่เพื่อนด้านล่างบอกแล้วก็หยุดซื้อเหล้าซื้อเบียร์เป็นเวลา2เดือนรวมถึงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะเขาจะไม่เที่ยวต่อมานะทางคุณสิทธาธิวารีนะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าอย่าให้น้ำแข็งก้อนเดียวกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทุกข้อขัดแย้งมีทางออกเสมอหากทุกฝ่ายพูดคุยแล้วก็รับฟังกันแล้วก็เจ้าของโพสต์ดังกล่าวนะก็มาตอบกลับนะบอกว่าไม่ทันแล้วครับมันสายไปแล้วผมเนี่ยตัดสินใจแล้วจะรวมมวลชนให้ได้มากที่สุดพังเศรษฐกิจประเทศไปเลยจะได้จบๆได้จนไปพร้อมๆกันตกงานไม่มีจะกินเหมือนเวเนซุเอลานะที่เงินเป็นแค่เศษกระดาษเมื่อไปทำแบบนี้เนี่ยก็ต้องเจอแบบนี้นะคะโอ้โห แค้นแรงมากนะ ต่อมานะทางเพจเดอะเมตตาดีก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะบอกว่า3กีบเอาจริงเตรียมทำลายเศรษฐกิจไทยคนที่โกรธเรื่องสสไอซ์โดนตัดสินจำคุกคดี112และพรบคอมโปรดทำโดยพร้อมเพรียงกัน1เขาบอกว่าหยุดเข้าร้านสะดวกซื้อใช้เงินให้น้อยที่สุด2ไม่รับเงินที่จะได้ไม่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะเขาบอกงี้3บอกว่าถอนการลงทุนทุกประเภทในธุรกิจธนาคาร4ร้านไหนติดรูปสถาบันเนี่ยก็อย่าเข้าไปกิน5แบรนด์ไหนโพสต์ถวายพระพรเนี่ยให้เลิกซื้อ6เจอขบวนเสด็จที่ไหนก็ให้หันหน้าหนีไปเลย7นะคะเขาบอกว่าถ้าเจอในคอนเสิร์ตเนี่ยก็ให้เดินออกจากงานทันทีนะเขาบอกงี้รุนแรงมากนะเนี่ย8ถ่ายรูปบ้านตุลาการลงโซเชียล9เจอพวกหน้าเหลี่ยมเนี่ยให้เดินหนีแล้วก็10เขาบอกย้ายค่ายเลิกใช้มือถือเลยของแบบค่ายจุดๆนะแล้วก็บอกว่าเลิกช้อปปิ้งออนไลน์ตัดทุนพวกมันนะ12นะคะบอกว่าวันเฉลิมเนี่ยให้เงียบไม่ให้ engagement 13 ไม่ต้องมีลูกให้พวกมันให้ประชากรเนี่ยลดลงเรื่อยๆ14 หยุดเข้าห้างค้าปลีกทุกประเภท15 ไม่เที่ยวปีใหม่16 หยุดซื้อเหล้าซื้อเบียร์ตลอด2เดือนรวมถึงในช่วงเทศกาลด้วย เขาย่านแล้วจ้าเขาย่านนะคะซึ่งก็มีชาวเน็ตนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเป็นคนรักไอซ์แต่ทำไมชีวิตมันลำบากอย่างนี้เอาจริงเลยอย่าดีแต่โม้น้ำลายนะบางคนก็บอกว่ารอดูตื่นเต้นไม่ไหวแล้วค่ะก็ต้องรอดูนะว่าภารกิจของเราด้อมส้มเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ
<laughs>